สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ หมวยพาลูกค้ามาดูรถคันใหม่นะคะ ที่เข้าใหม่นะคะ อัปเดตกันทุกวันเลยนะคะ ก็หมวยนะคะ อยู่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ เราคัดรถเกรด A คุณภาพ สวยๆมาให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คันเลยนะคะ นี่ก็จะไปมีลูกค้ากำลังดูชมดูรถอยู่นะคะ อ่า เรามาดูกันเลย คันที่หมวยจะมารีวิวนะคะ คันแดงๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นอ่า Suzuki นะคะ Ertiga นะคะ All New ใหม่ปี สิบเก้า นะคะ เป็นรถ อ่า อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวนี้มาใหม่เลย เขาจะเป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่องเบนซินค่ะลูกค้า ตัวนี้คือเขาเขามาใหม่นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ ฟังก์ชันใหม่นะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะ ให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขานะคะ ตัวนี้คือแล้วก็เพิ่มสมรรถนะ อีกมากมายเลยนะคะ ก็คือพร้อมกับให้ลูกค้าแบบ unlock your life นะคะ ปลดล็อกอีกด้านของชีวิตของเขานะคะ ก็คืออ่า process ของ Suzuki เขานั่นเองนะคะ แต่สีนี้สวยมากเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ มา มาให้เป็นแบบอ่า โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็กระจังหน้าที่โดดเด่นนะ โครเมียมทั้งอันเลย ดูหรูอีกแบบนะคะ อ่า ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ ดูโดดเด่นเนาะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ได้มาในเป็นเป็นล้อแม็กแล้วนะคะ อันนี้ของศูนย์แท้นะคะ มาจากโรงงาน แม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ นี่สัญลักษณ์ Suzuki ไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ วี วี ที นะคะ เกียร์ออโต้ อ่า คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะ ไฟท้ายเขานะคะ จะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยเปิดข้างหลังให้ดูเลยนะคะ นี่ กว้างมากนะคะ แล้วก็เบาะแถวหลังสุดนะคะ สามารถพับได้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลย เผื่อลูกค้า อ่ วางสัมภาระอะไรนะคะ ได้เต็มที่เลยนี่นะคะ แล้วตรงนี้ยังมีช่องเก็บของอีกนะคะ วางเก็บของได้อีกเลยนี่ เขาทำเป็นลิ้นชักน่าใช้งานมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องมือนะคะ แม่แรงจะอยู่ในช่องนี้เก็บเรียบร้อยเลย เป็นสัดเป็นส่วนดีมากนะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ น่าจะเย็นเฉียบน่าดู อ่า เบาะแถวสองนะคะ สา- สามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ นะคะ นี่ไปกันทั้งครอบครัว อ่า ดึงง่ายๆเลยนะคะ คันนี้จะได้มาเป็นแบบเบาะผ้านะคะ ยางอะไหล่จ้าอยู่ครบนะคะ แม่แรงอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวหมวยพาไปดูภายในภายในเขานะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ อ่า แล้วก็ที่หมวยบอกคันนี้รุ่น จี แอล เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ จะได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ Suzuki เขานะคะ มาในคอนเซปต์ใหม่นะคะ ตัวนี้ Product คือดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยเขานะคะ จะเป็นแบบตัดท้ายเนี่ยค่ะ มันจะดูกลมๆ แต่ว่าตัดด้านล่างนะคะ มันจะดูแบบสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หน้าจอนะคะ ตัวนี้ คอนโซลสีดำหมดเลย ไล่ระดับนะคะ สวย แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ด้านล่างนะคะ อ่า ช่องต่อปลั๊กไฟนะคะ ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ นี่ช่องวางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้จะ แล้วก็ยังมีต่อด้าน ด้านหลังอีกนะ ต่อไฟ แล้วก็อันนี้คือคันนี้เขาพรมติดติดพรมแบบดุมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเขาแบบยังไม่ได้แกะเลยนะ ใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลย ไฟในรถใช้งานได้ปกติ มีแอร์กันด้วยค่ะ หนาวหนาวเย็นเย็นจัดจัดกันเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะที่เปิดเครื่องยนต์เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้มีที่เก็บตังค์ด้วย แอบตังค์เมีย <laughs> แล้วก็ที่เปิดน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านล่าง นี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ตัวนี้เครื่องขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รหัสเครื่องยนต์ เค สิบห้า บี นั่นเองนะคะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ นี่ ใหม่ๆกันเลย ก็อ่าอันนี้คือ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวฉีดเขานะคะ เป็น multi-point ค่ะ แล้วก็รองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซิน แก๊สโซฮอล์นะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะ ปี สิบเก้า นะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เราคัดรถสวยนะคะ อันนี้คือ รอถ่ายรูปชงนะคะ คือยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ รถเข้ามาใหม่ ให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ คานเดิมนะคะ นี่ แบตยังใหม่ๆนะคะ จุดบางจุดเมคอาร์คยังอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เพราะเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะคะ ก็ ในส่วนของ เอ่ออุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยของเขาของ Suzuki นะคะ ก็มาเยอะนะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ ตัวถังนิรภัยนะคะ คานเหล็กเสริมนิรภัยนะคะกระจกนิรภัยเซ็นทรัลล็อกนะคะ กุญแจรีโมทพวงมาลัยยุบตัวได้นะคะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกแบบ Active นะคะ มาเต็มนะสำหรับคันนี้นะคะ รถเล็กๆ ราคาน่ารักน่ารักนะ แต่ว่า สมรรถนะเขานะคะ เป็นแบบรถครอบครัว เจ็ดที่นั่งนะคะ เอ็ม พี วี นั่นเองนะคะ รถเจ็ดที่นั่ง รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ สวยๆเลย เข้าใหม่ให้เห็นกันจะๆนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัวนะคะ คันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะเอ่อ Suzuki Ertiga นะคะ หนึ่งจุดห้า รุ่น จี แอล ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ราคาขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ ฟรีดาวค่ะ ผ่อนประมาณ เก้าพัน หรือลูกค้าจะดาวก็ได้นะคะ ให้ยอดอ่าเงินผ่อน มันดาวลงนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ ปี สิบเก้า นี่ให้เห็นรอบข้างเลยนะคะ รถยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ ลงลงเพจนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยรอรอถ่ายรูปอยู่นะคะ เพราะรถเราเข้าทีเข้าเยอะนะ อ่า ก็วันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้านะคะ หมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามรับชมได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ก็ขอขอบคุณกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็อ่า โอกาสหน้าหมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ